สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหนึ่งทุ่ม ก็มาตอบคำถามพี่น้องอสมครับ มีอสมหลายท่านถามว่าการรับเงินค่าบริการอสมเดือนธันวาคมนี้นะครับ จะมีการตกเบิก สองพัน ไหมเพราะได้ยินข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านเขาได้รับการตกเบิกไปแล้ว อสมจะไม่ตกเบิกเลยหรือในในช่วงนี้ คำตอบครับ สำหรับการรับเงินค่าบริการอสมครับ จะมีการรับในวันที่ สิบห้าธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งเป็นค่าบริการของเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก ที่เราปฏิบัติงานไปแล้วนะครับ น่าจะยังไม่มีการตกเบิกนะครับ เพราะว่าการจ่ายตกเบิกได้นั้น ก็จะต้องออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดก่อนเพราะนี่เป็นการขึ้น ค่าบริการครั้งแรกตามมติคณะรัฐมนตรีแต่ว่ามติคณะรัฐมนตรีนี่มีมติให้ขึ้นไว้แล้ว ก็นั่นหมายความว่าพี่น้องอสมจะได้เดือนละ สองพัน แน่ๆ ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหกหกเป็นต้นไปแต่ว่าที่ยังจ่ายพันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาใช้กฎหมายเดิมในการเบิกงบประมาณก็คือกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกหก ก็เบิกได้ไม่เกิน เบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้ไม่เกินปีหกหกก็ต้องจ่าย หนึ่งพัน ไปก่อน ส่วนที่จะเบิกได้ตามการจัดสรรปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนั้นต้องมีการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดก่อน พอออกกฎหมายเสร็จและประกาศใช้กฎหมายจึงจะเบิกงบประมาณมาจ่ายได้เพราะฉะนั้นการตกเบิก ก็ไม่น่าจะมีการตกเบิกในเดือนธันวาคมนี้เพราะตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้ถูกเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ประมาณปลายเดือน รัฐบาลจึงจะส่งร่างกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายสองห้าหกเจ็ดนี้เข้าไปสภา สภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณากฎหมาย ในช่วงต้นเดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ และคาดว่าจะออกกฎหมายเสร็จจนประกาศใช้ในประมาณ สิบเจ็ด เมษายน การตกเบิกน่าจะเกิดขึ้นหลังเดือนเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับพี่น้องอสมก็จะได้ตกเบิกหลายเดือนอยู่นะครับช่วงนี้ก็รับเดือนละพันไปพลางๆก่อนนะครับให้กำลังใจทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ